ไก่ผมอร่อยที่สุด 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 ไก่ผมอร่อยที่สุดไก่ผมอร่อยที่สุดคนละไก่กับซิมนะแต่ไก่ผมอร่อยที่สุด ไก่ผมอร่อยที่สุดไก่ผมอร่อยที่สุดไก่ผมอร่อยที่สุด สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่ที่ The Rest Area ประชาชื่นนะครับภายในปั๊มปตทก็เป็นที่ตั้งของร้านส้มตำเจ๊แดงแล้วก็ร้านราเมงเนาะวันนี้เรามาเปิดร้านใหม่นะก็สุดท้ายคือเรามีอยู่สามร้านกันตรงนี้นะเรียกว่าเต็มคาราเบลไปเลยอันนี้เจ๊แดงเนาะเจ๊แดงเนี่ยมาเลย ที่ร้านนี้จะมีที่นั่งเยอะแยะเลยข้างในนะแล้วก็มีหมูปิ้งซึ่งเราจะขอหมูปิ้งจากลูกน้องหนึ่งไม้มากินยังไม่สุก ถ้ากินตอนนี้จะเกิดอะไรขึ้น ท้องเสียแน่นอนงั้นรอไปก่อนใครเคยมากินแล้วก็คอมเมนต์กันได้นะร้านเจ๊แดงแล้วเราก็เดินไปเรื่อยตอนนี้ก็จะมีร้านแกงกะหรี่อะไรพวกเนี้ย นะ มีเซเว่นมีทุกสิ่งทุกอย่างใครไม่เคยมาเที่ยวที่นี่มาเที่ยวได้นะเดี๋ยวนี้ไม่ต้องเปิดร้านอาหารในห้างแล้วบางคนคิดว่าในห้างจะแบบคนเยอะใช่ไหมแต่ที่นี่บอกเลยนะคนเยอะเหมือนห้างและค่าเช่าบอกเลยว่าแพงกว่าห้างฉะนั้นของที่นี่บางอย่างก็จะแพงกว่าข้างล่างหมายว่าที่ไม่ใช่ทางด่วนนะเพราะว่าอาจจะต้องเสียทางด่วนขึ้นมาอะไรมาต้นทุนก็จะแพงขึ้นมี เค เอฟ ซี มีหลายอย่างนี่เรามีร้านราเมงหนึ่งร้านเนาะเคยมาถ่ายละร้านราเมงหมูแผ่นะมีเกี๊ยวซ่าก็นั่งกินตรงนี้ได้และข้างๆเพิ่งเปิดนี่เซไกโนะยามะจังสาขา Rest Area นี่เราเราเรามีโต๊ะนั่งแบบนี้ตอนแรกนึกว่าถูกแม่งแพงเขาก็ที่จริงอีกดูแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะนั่งแล้วก็กินอันนี้สตาร์บัคเฮ้ยทำไมให้ถือกับแก้วสตาร์บัควะเอาสิงมาเอาสิงมาร้านนี้ก็ตกแต่งแบบก็เอาสติกเกอร์มาแปะอะไรเงี้ยอันนี้ก็นั่งได้นะ เนี่ยอันนี้ก็นั่งได้ก็นั่งกินแบบ ก็จะเป็นอารมณ์ชิลๆอย่างเงี้ย นั่งไปเงี้ยนะ แล้วก็กินไก่ไปอะไรไปได้นะครับตอนนี้ไอ้พวกนี้ก็ยืนมองเหมือนไม่เคยเห็นนายถ่าย YouTube ไม่ชินอีกเหรอวะบิงไปไหนอยากจะบอกว่าเลขาบิงติดโควิด อ่ะเราดูร้านกันปะนี่เคยเห็นไหมเขาอ่านว่าอะไรเนี่ย นี่คลิปญี่ปุ่นเนี่ยไปญี่ปุ่นนี่แย่เนี่ยถนนเป็นอย่างเงี้ยอ่านว่าโทมาเละแปลว่าหยุดนะแปลว่าทุกคนที่เดินเข้ามาตรงนี้ แล้วก็หยุดก่อนแล้วค่อยเดินนะนี่คือภายในร้านนะแล้วเราก็จะเห็นพี่เต้ พี่เต้อยู่ตรงนี้ขอบคุณพี่เต้นะครับแล้วก็มีสิงห์นะสิงห์ อันนี้เป็นเป็นเหมือนเป็น co-sponsor ของสาขานี้นะนี่ Eat Chicken Drive Safe แปลว่าคุณกินกินไก่เสร็จแล้วคุณก็ต้องกลับบ้านโดยปลอดภัยอันนี้ไปทำมาไว้เป้ วาย เอ็ม ซี เซเว่น เซเว่น เป็นภาพประมาณนี้นะก็ยังไม่จำนะเราเปิดหลายสาขาแล้วลองไปคลิกดูได้เพราะตอนนี้มีทั้งหมดแปดสาขาแล้วแล้วก็อันนี้มีห้อง วี ไอ พี แวบๆได้มาแวบๆได้เขากำลังคุยบีบงานอยู่นะนี่ห้อง วี ไอ พี นะนั่งได้นะ อ้าว เดี๋ยวเรามาโชว์เรียนตามนะตามนะตามนะใครไม่ตามนะโดนนะส่งยัง แซดยัง เธอไม่อิน ทำเสียงเบาอ่ะเอาใหม่ดิส่งยัง แซดยังเธอไม่
อินกับผู้ชาย
สตอเบอร์นุ่ม โอ้ยเอาให้มันแรงๆดิเอาใหม่เอาใหม่หนึ่งสองสามโทบนุ่มแบ๊ดเออเออให้มันได้เงี้ยเข้าใจป่ะตอนนี้มันงงแล้วเจ้านายกูเป็นอะไรวะ ไม่เป็นไรคือเราทำให้มันให้มันสนุกสนุกเออเวลาพูดอะไรพูดให้มันสนุกสนุกไปเลยแล้วก็ทักทายลูกค้าด้วยด้วยนะโอเคมาโชว์เลยいらっしゃいませสวัสดีครับ อาริกาโตไซมัสขอบคุณครับ เฮ้ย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 เยี่ยมจังเอ้ สู้ๆนะพวกเราเดี๋ยวเดี๋ยวเราตากล้องมาก่อนเดี๋ยวค่อยถ่ายรูปด้วยกันนะ
ให้น้องนั่งนั่งพักก่อนก็ได้
เออนั่งพักไปก่อน
เดี๋ยวขอจัดของก่อน
มีนายกี่คน ไอ้เงียบเลยเว้ย <laughs> ก็สิงห์ก็เคยเข้ามา tie-in ในช่องเรานะครับขอบคุณนะครับเข้ามาเป็นผู้สนับสนุนช่องเรานะครับอันไหนอร่อยสุดอ่ะคอมเมนต์กันเคยกินกันไหม อันไหนอร่อยสุดอันนี้ยูสึเลมอนโซดาอันนี้เลมอนโซดาธรรมดาแต่ว่า zero sugar นี่ red lemon soda ส่วนผมมาชอบอันนี้มากสุด อ่าแต่เราวันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับเป็นงานเป็นบล็อกเกอร์มาเป็นสื่อมาก็มาถ่ายรูปร้านอะไรเงี้ยเพื่อโปรโมทนะครับแล้วก็อีกวันนึงคือวันศุกร์ก็คือวันเป็นวันที่เปิดจริงรับลูกค้าจริงนะครับที่นี่ยังไม่อนุญาตให้ขายแอลกอฮอล์ได้เพราะว่าพอดีใบอนุญาตยังไม่เสร็จนะครับซึ่งเราก็ทำตามกฎทุกอย่างนะตรงนี้ก็เป็นสถานที่ที่เขาเรียกว่าตอนกลางคืนเนาะเย็นๆค่ำๆเดี๋ยวตอนเช้าๆเนี่ยคนที่รักรถเขาก็จะมาจอดคุยกันอะไรกันเงี้ย นะครับก็เราก็มากินไก่กันตรงนี้นะเอ้ยอันนี้เป็นโต๊ะได้ไหมเชี่ยประโยชน์แม่งดีอยู่ตรงนี้ แม่งตั้งได้ก็วิธีกินก็เหมือนเดิมนะนี่หักก่อนหักก่อนหักก่อน ป๊อกแล้วก็ นี่นะสามารถรูดได้เลยไก่ อืม เห็นไหม แล้วเราก็จะมีกล่องใส่ได้เดี๋ยวรอแขกตอนเย็นมาแล้วก็เปิดงานมีตัดริบบิ้นนะขอฝากร้านด้วยนะครับถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาที่นี่ด้วยมากินที่ร้านแล้วก็ถ่ายรูปอาหารกับตัวเองหรือว่าตัวเองกับร้านหรือว่าอาหารกับร้านก็ได้อะไรก็ได้เลยโพสต์รูปลง Instagram หรือว่า Facebook ไม่ใช่ story นะต้องลง feed นะเสร็จปุ๊บโชว์ให้พนักงานดูลดทันที สิบเปอร์เซ็นต์ จนถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ข้อแม้คือว่าจะต้อง add ไลน์ add ของยามะจังไทยแลนด์ก่อนแล้วก็ cap รูปส่งให้ทางทีมงานเราดูด้วยนะครับอ่าลดเลย สิบเปอร์เซ็นต์ ลดมากกว่านี้ไม่ได้แล้วเดี๋ยวข้างในเขาด่าผมต้นทุนแพงค่าเช่าแพง
メデ藤山の Bushido 俺スピン先時を上が
พี่ๆบล็อกเกอร์นะครับเขามาถ่ายกันนะครับก็ทุกคนก็ตอนนี้สรุปว่าไม่มีใครเข้าไปร้านถ่ายแต่รถกัน <laughs> ก็ดีสนุกดีเอารถมาจอดบ้างไม่งั้นก็ไม่ได้ขับจอดอยู่เงี้ย คนก็บอกหวงบอกบอกไม่หวงเอารถอะรถแม่งเอาใช้นั่นแหละ
I got a vision Whoa J P trap こからで柔道首都高でパコンで走る俺は中毒 Whoa Yeah got a drip Rocky mono 死ぬまで fly Get the respect 邪魔するザイやつは never respect 俺負けないだって侍モード走り始めたら止められない Ride up, go up 仲間たちでこんにちは俺 living now Tokyo 現実 yeah, 止まらない止めれないこの世界マジやばい負けれない制御はない俺がや上にしたい。
หวังอะไร
สิ้นหวัง
หวังเด้าเฉยดินี่เฮียหวังนะครับหวังเด้าเฉยนี่เป็นไงประธานต้องใส่เสื้อให้กู
อันเนี้ย ผิวจริงๆเลยไอ้เหี้ยรถติดไหมเมื่อกี้
โอ้ยอย่าเรียกว่าติดขาอย่างนี้
อาที่ที่ไหนโปรโมทหน่อยในมุมของคนที่มามากินข้าวที่นี่รู้สึกไงบ้างบอกหน่อย
มากินข้าวที่นี่ก็มีครบครันไง
อันนี้รายการอะไรรถเขาโลโก้ป่ะ
นี่รายการเนี่ยเปิดอะไรเปิดร้านเขา
อ่ะแล้วอาจารย์เติ้งอ่ะอาจารย์เติ้งบอกมาสองทุ่มป่ะ
อาจารย์เติ้งกำลังมาครับกำลังกำลังมากำลังมาโทรไปเร่งแล้วโทรไปเร่งแล้วอาจารย์เติ้งขอเด้อ
เอาใส่สิ
ไอ้เฮียกูหาแขนไม่เจอ
อันนี้นี่ นี่แต่งตัวแบบ วาย ทู เค เลยเนี่ยแบบชุดสูทตัวใหญ่เห็นป่ะ
โอ้ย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 
อะไรเนี่ย
โอ้ย
เป็นไหมเนี่ยเอา เฮ้ยพอดีเป๊ะเลย
พอดีปิเลย
อ่ะโปรโมทร้าน
อ่ะ สวัสดีครับ
ยืนตรงนี้สิเฮียร้านอยู่นี่
อ่ะเดี๋ยวกูนั่งด้วย
อ่าอ่านั่งไป
อ่าสวัสดีครับวันนี้พี่เบียร์เปิดร้านใหม่
อืมแล้วไง
ไก่ยามะจัง
อ่ามันเป็นไงไก่มันเป็นไง
คน โอ้ยอร่อยครับคนกินตายคนไก่รอด เนี่ยมันมันด่ากวนนี่แหละ
สัตว์
เดี๋ยวนะครับในสูตรของท่านประธานมีมีอ๋อนึกว่ามีโอ้มีไก่ด้วย
อ่ะหนึ่งเม็ดหนึ่งเม็ดหนึ่งเม็ด
หนึ่งเม็ด เฮ้ยไก่นี่กินประจำ
เฮ้ยกินที่ถูกถูกวิธีดิ
ทำไมอ่ะเขาก็กินอย่างนี้ทุกทีอ่ะ
ผิดวิธี
อืม
โอ้ตายละ
อ๋อเขาให้หัก เนี่ยให้กูเหลือสองอัน
เออหักก่อนไม่ทันแล้วล่ะ
ไม่หักแล้วล่ะ
ไม่ทันแล้วกูบอกเลย
อืม
นั่นแหละ
อืมหัวไก่เลย
ยศ มาอันนี้มันเย็นแล้ว
อร่อยว่ะ
แต่นี่ขนาดเย็นนะนี่ทำทอดทิ้งไว้แบบสองชั่วโมงยังเป็นไงบ้าง
อร่อยเหมือนเดิมเอาจริงไม่ทำงานได้ไหม
ชาติ ทำไม
มีเบียร์ไหม
<laughs> โอ้กินไม่ได้นี่หว่าเออใช่เออพี่อันนี้มันนี่มันนี่มันเดมอนไม่กินไม่ได้
เนี่ยแล้วกูเพิ่งหายขี้แตกแล้วกูก็ขี้แตกอีก
อาย ไอ้เหี้ยแล้วใครใช้ให้แดกอ่ะหนึ่งเม็ดหนึ่งเม็ดหนึ่งเม็ด
มึงถือมาไง
ฮะ
มึงให้กูโปรโมทนี่มีใครมามั่งครับวันนี้
มีแค่นี้มีแค่โก้มา
อ๋อมีแค่โก้
ใช่
ที่เหลือไม่มีใครครบเราแล้ว
ยืมเป็นเป็นพ็อปเป็น ยี่สิบคนอะเมื่อกี้บอกเลยเอาเอาใส่ใส่
ถือกี่คนนะ
ยี่สิบกว่าคนอะ
กูตายแล้ว น่าจะเกินด้วย ไม่จะบอกอะไรยศเลยเหรอเนี่ย
อันนี้เป็นอิซากายะเก่าแก่ที่สุดของนาโกย่าสมัยที่พีคสุดน่าจะมีประมาณเกือบเกือบร้อยสาขานะครับอยู่ที่นาโกย่าผมเนี่ยก็บินไปทำงานที่ญี่ปุ่นก็บินไปแล้วก็พยายามหาของทานเห็นป้ายร้านก็คือเห็นป้ายเป็นลุงลุงยามะจังที่ยืนเงี้ยนะครับผมก็สงสัยแล้วมันร้านอะไรเพราะว่าเขาเปิดแบบเซเว่นเลยเปิดแบบติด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 กันเหมือนร้านสะดวกซื้อเหมือนแฟมิลี่มาร์ทเหมือนเซเว่นอีเลฟเว่นเลยทีนี้เราก็เลยเข้าไปแบบเข้าไปทานปรากฏว่าเขาเรียกอะไรเจริญหูเจริญตาเพราะว่าแอร์โฮสเตสไปกินเยอะเราก็เลยทานนะในทานพวกปีกไก่อะไรพวกนี้ปรากฏว่าติดใจก็เลยเริ่มจีบเริ่มเริ่มคุยกับลุงยามาโมโตะซึ่งตอนนี้ท่านท่านเสียแล้วก็เนี่ยครับคือประวัติคร่าวๆของเซกาโนยามะจังก็เป็นแบรนด์ที่เป็นอิซากายะอิซากายะก็คือร้านนั่งกินดื่มสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ
ในนามตัวแทนของแบรนด์นะคะ แล้วก็ในนามของตัวแทนของบริษัทบุญรอดเทรดดิ้งนะคะ ก็ ภาคภูมิใจมากที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของงานในวันนี้นะคะ แล้วก็อยากจะให้ทุกท่านนะคะ enjoy กับอาหารนะคะของยามาจังนะคะ แล้วก็แน่นอนเครื่องดื่มของเรานะคะ แบรนด์สิงห์เลมอนโซดาค่ะ ขอบคุณค่ะ
走り始めた止められない。 Ride up, pull up 仲間たちでこんにちは。俺 living now Tokyo。
ตอนนี้ล่ะค่ะ เราจะขอสามท่านออกมาแข่งรูดไก่นับ หนึ่งสองสาม
อ่ามา
โอ้โห ตายแล้ว พร้อมไหมจ๊ะ
ระวังติดคอนะครับจะไม่ต้องรีบมากนะครับ
เอ่อนับหนึ่ง สอง สามแล้วค่ะอุ้ยตายแล้วตายแล้วใจเย็นๆนะคะอุ้ยตายแล้วใจเย็นๆนะคะทุกคน
เฮ้ยโห อุ้ย
อร่อยค่ะ เมื่อกี้เราซ้อมมาแล้วไม่ใช่หรอ
โอ้ยมา
銀座渋谷 yeah, yeah, yeah.
ทำไมคุณจอดกลับด้านเงี้ยรถปกติเขาหันหน้าเข้าแล้วคุณก็มาจอดอย่างนี้คืออะไร
ทำไมคุณมาช้า
คุณยศเป็นคนบอกให้จอดครับ
ฮะอะไรเอาใหม่ที
ทำไมมาช้า
เฮียมาหลังมึงแป๊บเดียวเองพี่
เอาเหรอเหรอเหรอ
ก็มาช้า
กูแอคไปก่อนแล้วกูมาก่อนกูแอคก่อนแล้ว
ไม่ไม่ทำไม
การโดนด่า
หันหน้าออกเหรอ
เจ้าของคันสองคันนี้เขา
อ๋ออ๋อแล้วแล้วพักพวกคุณอ่ะทีมคุณอ่ะ
ด้านสายกับผมเยอะครับ
สายเดี๋ยวนะเฮ้ย
นั่นใส่ผมเยอะ
มาดูไม่ขับมาไม่มีพวงมาลัยเว้ย
อ้าวเชี่ย
ขับมาไม่มีพวงมาลัย
แม่งถอดพวงมาลัย
ตลกซิทคอมเราอ่ะ
โอ้โหโดได้เว้ยนี่
ประเด็นคือถอดรองเท้าขี่ด้วยแม่งโคตรคลาสสิกเลยเอาเขาดิ
ถอดรองเท้าด้วยนะ
วัยรุ่นเก้าสิบ
เอานี่เก้าสิบนะครับ
ใช่ถอดรองเท้าขี่กับเบาะหลัง
วาย ทู เค
ที่แบบ
เยอะแค่
ทรมานนะพี่
แล้วคันนี้มันอาจจะออกรถเขาเราโก้เนี่ย
นัดมาเลย
นี่นี่
ต้องเปลี่ยนเป็นชื่อรถกูโก้เหรอ
รถโก้กูโก้ก็ได้
แค่ที่จะลงจากรถก็ท้อแล้วว่ะพี่
เฮ้ยมันเลยไวแล้วกูบอกแล้ว
จริง
Hey yo Marcus, roll that paper. Roll that paper, bitch. Yo, who the fuck you think you fucking with? My dog got a band-aid on his neck. チューハイ飲んだらいい感じ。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  I'm fucked up 夜中の何時内緒に見ちゃるけどヤンジまっすぐ見えないけど安心。
แต่พี่โก้กินง่ายอยู่แล้ว
อย่างนี้
พี่โก้ฟันเยอะ
หมุนอย่างนี้จับสองอันพี่
รูดเลยรูดเลย
เออรูดคอยดูไก่สะอาดแน่นอนมา
นี่
บอกแล้ว
เป็นไงเย็นนะดิ
ไม่แบบร้อน
เย็นนะดิ
เป็นไงรสชาติคำแรก
หนังกรอบอ่ะ
ดีไหมดีไหม
เนื้อที่จุยซี่มาก
แอบคุยทำไม
เขาตั้งเขาตั้งใจอยู่ตั้งใจอยู่วันนี้ถ่ายสองช่องนะก็ไปดูได้ในอันนี้คือ Street Dog ป่ะ
Street Dog ครับผม
ไปดูได้ในช่อง Street Dog นะตรงนี้นะ
กองซ้อนกองแล้วซ้อนกองซ้อนกองไปอีกสามสิบปี
แต่ผมชอบกินไก่เบียร์
กระดูกกระดูก
เฮ้ยเฮ้ยแยกกระดูกเราอะนี่มาคุยกับผู้ชายบ้าง
ก็ดูแลน้องๆไงก็ดูแลแฟนน้องๆไงเฮียกูก็ดูแลเดี๋ยวน้องก็เฮียเบอร์ว่าเบอร์
ไม่สนใจ
ทางเขาทางเขา
きゅうパーセントこだわり三振会社は退屈少ないき会社辞める I'ma do my own thing マイケル・ジャクソン money dancing All the shorty wanna do is money dancing 男もいつものように
นายครับนายสวัสดีครับนายครับนายเชิญเลยครับนายโอ้โหนายนายเพิ่งมาครับโอ้นายเพิ่งมาครับโอ้นาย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 เดินครับนายนายนายมา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นายนายมาครับนายมา
สิ่งที่เห็นแรกคือ
นะ
สีรองทอง
เป็นไงครับเชฟออฟไวท์ครับเชฟออฟไวท์ครับ
เสื้อคาเมลเกงขโมยนะ
ใช่ครับคาเมลเกงขโมย
นักกี่โมง
น่าเจือดน่าเจือด
คนมาสายพูดอะไรไม่ได้ ตอนนี้ไม่มีบทเรียนสิ้นนะครับเพราะว่าต้องรับชะตากรรมการมาสาย
รถจะเล่นครับนี่ระดับยศไหนนะครับ
อ๋อ
สุรเชษฐ์หักนะครับ
หักแล้ว
หักพระ
เอาเลย
มามาเลมอนโซดาเข้าไปหน่อยเลมอน
เปิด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  โฆษณาดิ
เออบางแบน
เออบางแบน
แล้วมันขอคิวก่อนได้ป่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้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 เวลาเรามีน้อย
มีห้ามเคี้ยวด้วยวะ
มีเวลาเรามีน้อย
มีห้ามเคี้ยวด้วยวะ
อันนี้ขอชื่อที
มีโซคัตสึ
มิโซะคัตสึครับฮะอาปากรูดเลยให้หมด
แนวขวางแนวขวางแนวขวาง
รูด
ไอสัตว์เต็มปากเลย
เออ
เป็นไงบ้างครับขอถามหน่อยครับอร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ อร่อยนะครับ กินอะไรอร่อยครับวันนี้
ค่ะไก่
ได้รูดได้รูดไก่ไหมครับ
ได้รูด
อ๋อได้รูดนะครับโอเคพี่ยศทางนี้ดีกว่าพี่ยศ
โอ้ตรงนั้นดีกว่าเยอะ
ทางนั้นไม่ดี
อินฟู
ทางนี้ดีกว่า
ไอ้เหี้ยอินฟูโต๊ะกูมีแต่ผู้ชายวะ
ครับขอบคุณนะครับ
レベチでいららないランキング合わせるためなら君ランチハーフ日本君何々人今
เฮ้ยอยากได้แบบนี้บ้างว่ะถอดมาแล้ววางเงี้ยเอาเงี้ยบ้างอะถ้าอย่างเงี้ยคือแบบคนจะถามไงว่าไอ้เหี้ยมึงถอดทำไมอะเข้าใจป่ะ
เริ่มเริ่ม
มันดูมันดูแบบมันดูมีอะไรดี
เนี่ยแล้วก็เริ่มหาของเล่นแล้วพวกนี้
เป็นประเด็นพี่
เป็นประเด็น
คำถามของพี่เนี่ยคือคำถามเดียวกับพ่อผมที่ถอดหาพระแสงเลเซอร์อะไร
อย่างเงี้ยง่ายๆจริงดิ
จริงผมก็เลยเอาพวงมาลัยเนี่ยเสียบเข้าไป
อ่า
ผมบอกป๋าขึ้นรถคนอายุจะเจ็ดสิบมานะ
อ่า
ดูรักทุเลกว่าจะขึ้นไปนั่งได้หอบนั้นออกมาผมก็ปลดพวงมาลัยออก
นี่นะทุกคน
พวงมาลัยให้ขึ้นไปใหม่
พวงมาลัยถอดอย่างเงี้ย
เข้าใจแล้ว
เออ
ไม่มีพวงมาลัยดีกว่าเยอะ
อยากทำงี้อยากทำงี้
มีเหตุผลของเขาว่ะเออ
นะครับวันนี้บรรยากาศนะบรรยากาศเหมือนแบบก็บอกแล้วรถซิ่งป่ะ
รถซิ่งเก้า
ใช่ใช่
ซิ่งเก้าศูนย์
ยกเว้นไอ้คันนั้นพี่ไอ้นั้นมันรถ
อันนั้นอะไร
ไหนไหน
สองพันกว่า
สองพันสิบห้า
เออว่ะแต่ไม่ต้องถ่ายเยอะนะเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรถเขาเราโก้นะ
ผมชอบรถเขา
อันนี้เป็นเป็นน้ำจิ้มก่อนนะน้ำจิ้มก่อนนะ
ไม่ชอบรถอย่างนี้ทำไมวะพี่
เฮ้ยทรงทรงมันดูน่ารักดีออก
คือเทอร์โบรุ่นแรก
ไอ้เดอะโบ เดอะโบไอ้เหี้ยเหมือนเทอร์โบแม่งแหลกอะเมื่อกี้
มันไม่เก่าๆอ่ะ
เดินอย่างเงี้ย
ไม่ผมอะ
ไอ้เหี้ย
ถามโก้โก้โก้เขาจะชอบแบบพวกรถ เก้าสิบ แล้วแต่ผมอะเป็นคนที่เกิดในยุครถเก้าสิบยุคเก้าสิบ
ครับพี่เช่แก่กว่าผม
ใช่
พี่เช่สี่สิบกว่า
โอ้สี่สิบกว่าแก
สามสิบเก้าสี่สิบ
เอ้า
แก
หยอกหยอก
พี่เช่สี่สิบกว่าแล้วเขาก็สายฮอนด้า
ใช่
อ๋อ
เมื่อก่อนจะเป็นมีแจ๊สพี่เป็นแจ๊สแจ๊สตัวรุ่นใหม่ก็เป็น จี อี พี่แล้วก็เปลี่ยนจากแจ๊สมาเป็นเอ่อ
เอฟ เค
เอฟ เค
เฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งเล่าหมดดิเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีอะไรถ่ายวะ
เฮ้ยเรื่องนี้พี่ต้องเขาเขาปิดเก็บไว้เลยนะน้ำจิ้มนิดเดียว
น้ำจิ้มนิดเดียวพอ
จาก Messenger แต่มีรถคันสามล้านขับ
นี่
โด
ปิดคลิป
ปิดคลิปไปแล้ว
ปิดคลิปปิดคลิป
ไปแล้วเหรอ
ปิดคลิป
ไม่ไม่ถ่ายคันนู้นหน่อยเดี๋ยวมันน้อยใจให้มันขนาด
อ่าจะเป็นคลิปแรกที่ไม่ถ่ายรถรุ่นเดียวกันเราจะไปถ่ายรถเขาโลโก้ของ Street Dog นี่สามคนพี่โก้พี่เชษแล้วก็พี่ตูนนี่มีอะไรบ้างมีอิม
อิม
อีโวแล้วก็ เอฟ เค
แต่นี่จะเป็นรถขี้แพ้
โอเคอันนี้เรียกขี้แพ้
ใช่เพราะว่าในหนังฮ่องกง
อ่า
ก็จะอีโวห้าสวน
เดี๋ยวจองจองจอง
จอง
จองขับ เอฟ เค เฮียสบายดีเดี๋ยวรีบนัด
ใส่ยี่ห้อรถในขันและจับฉลาก
อะไรไอสัตว์ปล่อยยิงฉุบดิ
กูไม่เคยเป่ากับมึงกูเลิกเป่ามึงแล้ว
ทำไมอ่ะ
ไม่เคยได้ขี่รถดีๆเขาเลย
ถึงเป่าได้ก็โดน
ถึงเป่าได้มันก็เดินขึ้นรถ
ไม่แต่ว่าเดี๋ยวเราทำสัญญากระดาษเลย
ใช่
ไฟอะไรขึ้นหน้าจอก็เรียบร้อยกันสับสอบให้ก็ เอ วาย ซี ขึ้นซื้อเลย
เขาเขาจะทำให้ให้พังแล้วขายรถ คือเขากะให้หลับคาตีแล้วขายรถ
เขาจะขายเรา
ใช่ใช่
เอาให้พัง
อ่ะเดี๋ยวมันไม่ค่อย
อยากได้นะ
เดี๋ยวมันจะไม่ค่อยเกี่ยวกับคอนเทนต์นะ
กูอยากได้นะลำเนี้ย
วันนี้เราพาพี่โก้นะ Street Dog มาคือจริงๆเนี่ยผ่านกันไปผ่านกันมาไปเจอที่ญี่ปุ่นด้วยเจออยู่แป๊บหนึ่ง
ฉลับไปฉลับ
เจอแป๊บนึงเขาทำงานกันอยู่เขาถ่ายถ่ายอยู่ไอ
เราทำงานปะ
เอาจริงๆนะเดี๋ยวก่อนนะคลิปออโต้ซาลอนอายมากเลยไอ้เฮียเป้บอกไม่มีรูปรถเลยเฮียไม่มีฟุตรถเลย
เอาไปออโต้ซาลอนไม่เหรอเรา
ถ้าจะไปดูฟุตรถอ่ะไปดูที่ช่อง เอ็ก โอ ทีมนี้เขาไปถ่ายมา
ทีมนี้ก็มีแต่รถ
ไปเจอที่นู่นไปเจอที่นู่นครับผ่านไปผ่านมา
ทีมเราทำอะไรอ่ะ
ผมเชื่อพี่มากกว่าเชื่อพี่เบียร์แล้ว
ทำไมอ่ะ
จริง
ประชาธิปไตยไม่มีในช่องนี้
มีสัตว์มี
มา
ฮะก็ถามก่อนแล้วไงจะเป่าฉุบไหมไง
คุณไม่เคยถามแล้วครับคุณจะเปลี่ยนตารางตอนตีสามแล้วพวกผมหลับแล้ว
เปลี่ยนตารางเจอแปดโมงเปลี่ยนเป็นเก้าโมงตอนตีสาม
เขานัดเวลาอะไร
นัดเวลาทำงาน
เวลาทำงานเลย
นี่
เออนี่นี่เขาประหลาดนัดเวลานี่คือนัดเวลาออกถูกไหม
ถูกต้องนัดเวลาออกไหมครับเวลาออกกองถูกต้อง
สมมติเก้าโมงออกก็คือมาลงรถเจอล็อบบี้อันนี้เขานัดอะไร
นัดเวลาตื่นเลยพี่
เจ็ดเก้
เอาเป็นว่าวันนี้เราเรามาที่ยามะจังกันนะก็เชิญชวนทุกคนที่ดูคลิปนี้นะครับถ้าเกิดว่าขับผ่านมาเลเซียเนาะก็มานั่งกินยามะจังได้มีราเมงด้วย
ใช่ครับ
ถ้ากลางวันกลางวันเนี่ยคนก็จะไปกิน
เจ๊แดง
ย่างกันส้มตำกันได้นั่นแหละ
แล้วก็ต่อจากนี้ไปนะครับเป็นโปรโมชั่นจาก Street Dog สำหรับแฟนคลับพี่เบียร์ช่องพี่เบียร์มาหยกนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่เขาคิดเองเขาคิดเองพูดเองเลยนะ
รถ เอฟ เค ทู
เขาคิดเองพูดเอง
หน้าร้าน
นี่
มาจัง
นี่
ระยะครับห้าเดือนครับ
จอดทิ้งไว้ห้าเดือนเลยเหรอ
ห้าเดือน
จอดไว้ทำไมครับ
จอดให้คนถ่ายรูปคู่ครับ
ยินดีเจ้าของรถนะครับที่ผ่อนกุญแจเล่นนะครับผม
ถ้ากินครบห้าหมื่นสิบรอบ
คิดกินครบห้าหมื่น
ให้ขับรถหนึ่งวัน
นี่
พร้อมน้ำมันสองถัง
เติมไปด้วย
ถังนึงนี่ในรถขับอีกถังนึงให้เอากลับบ้านด้วย
นี่
ใจ
คุณสุรเชษฐ์ครับชื่นใจมากครับถึงคุณจะมาช้าแต่คุณมีซิฟิลิสมากครับผม
คลิปนี้มันประหลาดมาก
ไอ้คลิปไม่ค่อยมีสาระ
ไม่ไม่ใช่กลางวันนี่คือเปิดคลิปมานี่คือใส่สูทแล้วแบบคุยกับพนักงานนะแบบ ซี อี โอ นะแล้วตอนทำไมก่อนปิดคลิปมันเป็นแค่
เนี่ยเหลือเสื้อยืดไง
นี่คือตัวจริง
นี่คือตัวจริงแล้วนี่คือตัวจริงแล้ว
โอ้ตะกี้ช้าช้า
ช้าช้าช้า
เชิญชวนทุกคนมากินนะครับแล้วก็มาจอดรถกันอย่าอย่าเบิ้ลเสียงดัง
เนี่ยแม่งเล่นอยู่แล้ว
อย่าเบิ้ลเสียงดังนะจะได้
ขึ้นมาคุย
เออเขาจะได้ให้มาให้มาจอดกันได้
มึงก็ลงเนี่ยเนี่ยแล้วแม่งกูก็ down to earth เลยใกล้พื้นโลกอีกแล้ว
มีปัญหาที่อะไรเรา
ก็ยืนบนที่สูงๆให้มันใกล้เคียงมากเลย
หัดจำข้อมูลบ้างดิรู้เฮียอะไรบ้างเนี่ยเรา
ข้อมูลมึงเก็บไว้แล้วลงข้อมือแล้วกันเฮีย
เจอกันนะบ๊ายบาย
Tokyo medals on my neck on mine. Never gotta ask who's next on mine. I've been on a path to the best all time. Somebody like me, you probably never gon' find. Shorty see me at the funny man, she was looking fine. Every time she hit a jingle, she be thinking of my rhymes. Yeah, that homie know I love him, but I gotta see the grind. I be chefing while they putting on the pieces of the pie. The way you know the king getting dodo. 警察 see the popo. そこ宮地がいるあら本当。コンビニ今から生放送。今夜は超やばい。